ซ้ายขวา
ซ้าย
อ่า
อ่า
ตัวแรกนะครับจะมุมทางที่ขวา
ระนาดขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับวันนี้ก็มีความตั้งใจอย่างยิ่งยวดนะครับในการที่จะนำเสนอให้ความรู้เกี่ยวกับเพลงสรรเสริญพระบารมีรวมถึงการบันทึกเสียงในสมัยรัชกาลที่ห้าเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานหรือเป็นความรู้ให้กับคนไทยทุกคนนะครับแล้วก็บุญกุศลจากการที่มอบความรู้เรื่องสำคัญของชาติครั้งนี้นะครับผมเชื่อครับว่าทุกคนที่ทำงานตรงนี้เนี่ยจะขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งผมและทีมงานทั้งหมดได้พยายามทำอย่างเต็มที่ครับเพื่อให้คนไทยได้เรียนรู้เรื่องราวความเป็นมาของเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างดีที่สุดและเต็มที่สุดครับขอบคุณครับ
การ
ตรงนี้นะ
เครื่องบันทึกเสียงนะคะ
จุดสำคัญตรงนี้ นะเพราะว่ามันจะมีคุยออกมาจากตรงนี้
Edison Standard ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเคยใช้บันทึกบทเพลงสรรเสริญพระบารมีที่เกิดขึ้นเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ
ตรงนี้เลย ได้ตรงนี้ ได้ นะครับ
และในวันนี้ค่ะ อาจารย์ก็นำเครื่องบันทึกเสียงนะคะ ชนิดนี้จะมาบันทึกบทเพลง
สวยงาม
เดี๋ยวขออนุญาตอีกนิดนึงใครพอจะจับเวลาได้ไหมครับ
มันจะยาวไปไหมครับ
ยาวไปนิดนึงอ่า
ผมมีแต่หนังกระชับได้
อ่ายาวไปครับ โอเค พร้อมนะครับ ทุกอย่างพร้อมไหมครับ <coughs> กล้องพร้อม ได้รอบเดียว พอผมอย่างนี้ก็คือเริ่มนะครับผมได้สัญญาณนี้
โอเคพร้อมครับ
พร้อมนะครับ เริ่มเลยนะครับ ขุยที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเสียงการเล่นระนาดของ ครูเอนะครับที่จะกัดลงไปในกระบอกเสียงซึ่งทำมาจากไข่ขี้ผึ้งอ่อนหรือ Fresh Blank Wax Cylinder ซึ่งเป็นกระบอกเอดิสันเก่าแก่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเนี่ยไม่เคยใช้เลย วันนี้ได้ถูกเปิดร่องเสียงขึ้นมาโดยการเล่นระนาดของอาจารย์เอนะครับ ในเพลงสรรเสริญพระบารมี หลังจากที่เราบันทึกเพลงสรรเสริญพระบารมีลงกระบอกเสียงแล้วนะครับเป็นแบบเดียวกับที่เราบันทึกเมื่อ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบหก ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะหยุดก่อน
ค่ะ
นะครับเพื่อจะดูผลงานที่เรา อาจารย์เอนะครับอาจารย์อัศดาวุฒิสาคริกเนี่ยได้ตีระนาดในเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยลงบนกระบอกเสียงเนี่ยนะครับว่าใช้ได้หรือไม่ขั้นแรกเลยก็คือถอดปากแตรออกแล้วก็ดูที่บริเวณกระบอกเสียงครับ
ค่ะ บนกระบอกเสียงที่เป็นขี้ผึ้งนี่
ใช่จากที่เคย
ตอนนี้เป็นเห็นเป็นขุยขุยเหรอคะ
ถูกต้อง ขุยที่ออกมานี่คือการตรอกเสียงลงไปเป็นร่องเสียง
ค่ะ ค่ะ
นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ก็คือว่าเราก็จะต้องนำกระบอกเสียงออกมานะครับ
อืม
เสร็จแล้วนี่คือไม้ปัดโดยเฉพาะทำจากขนอูฐ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะต้องต้องทำมาจากขนอูฐเท่านั้นด้วย
เพราะอะไรคะอาจารย์ผิวสัมผัส
เอ่อด้วยความ ใช่มันจะอ่อนมันจะไม่ขูดเป็นเป็นก็เรียกว่าเป็นเป็นรอยขนแมวอะนะครับ
ความอ่อนนุ่มอืม ค่ะอืม อืมก็ปัดขุยขุย ออก
ถูกต้องนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ
เห็นเป็นร่อง
ถูกต้องครับตรงนี้จะไม่มีร่อง
อู้มันเล็กเล็กมากๆค่ะ
ตรงนี้ยังเป็น fresh blank อยู่ตอนนี้เป็นร่องเสียงละ
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ดอกเตอร์คาร์ลสตุ้มเนี่ย
ค่ะ
บันทึกเสียงครั้งแรกที่กรุงเบอร์ลินแบบนี้เลย
ค่ะ
นะครับแล้วสิ่งสำคัญจากนั้นก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนหัว recorder หรือหัวบันทึกอันนี้คือขุยที่ตอกลงไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนมาเป็น reproducer หรือหัวเล่นกลับ
ค่ะ
นะครับ
เพื่อ
คราวนี้เราจะเล่นกลับแล้วถ้าเกิดเราไม่เป็นหัวเนี่ยมันก็จะบันทึกซ้ำอีก
อ๋อ
อ่าอันนี้คือหัวที่ไม่ได้สำหรับบันทึกละ
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ก็คือ เราจะนำกระบอกที่
ที่บันทึกเมื่อสักครู่
บันทึกแล้วกลับไป นะครับและสิ่งที่เป็นความมหัศจรรย์ของเส้นเสียง
ค่ะ
บนกระบอกเสียงนะครับก็กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ ผมปลดเบรกนะครับ หลังจากนั้น
มีเสียงออกมา เป็นเสียงระนาด
เสียงระนาดครับ
ก็คือที่อาจารย์เอเล่นเมื่อสักครู่
ใช่
โอ้ เราได้ยินเป็นเสียงเป็นเสียงโน้ตเราเราฟังรู้ว่าเป็นเสียงระนาด เป็นโน้ตที่เล่นออกมาแต่เสียงอาจจะค่อนข้างเบานิดนึง โอ้ คือเหมือนแบบว่า อยู่ในยุคเก่าๆ
ครับ
อันนี้มาแล้ว เราได้คือคือเสียงจะค่อนข้างเบาแต่ว่าเราจะได้ยินเสียงระนาดชัดมาก ได้ยินเสียงแบบเล่นเป็นเป็นเป็นโน้ต เพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ แล้วมันจะมีเสียงแบบจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเหมือนเหมือนเสียงแบบ
จริงๆต้องบอกว่า หนึ่งร้อยสิบหก ปีเนี่ยเป็นระยะเวลาที่เนิ่นนานและยาวนานมาก
ค่ะ
ยาวนานหลายชั่วอายุคน แต่วันนี้เราได้เห็นในสิ่งที่ประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งเนี่ยได้เกิดขึ้นที่เยอรมันนะครับ แล้วก็ได้เห็นเฉพาะที่รายการกบนอกกะลาเนี่ยแหละครับ
ใช่แล้วก็เป็นการบันทึกด้วยเครื่องเสียง
ครับ ครับ
ด้วยเครื่องบันทึกเสียงแบบเดียวกันชนิดเดียวกัน
ถูกต้องแบบเดียวกัน
แล้วก็การการบรรเลงก็เป็นรูปแบบเดียวกันแต่คืออดีตเราอาจจะไม่ได้เห็น
ใช่ ครับ ครับ
แต่วันนี้เรามาได้เห็น
ถูกต้อง
เพลงที่อาจารย์เอได้มาบรรเลงให้เราฟัง
ครับ
คือไพเราะมากๆแล้วเสียงที่ถูกบันทึกเนี่ยค่ะอาจารย์จะนำไปไว้ไหนคะ
ครับ ด้วยความตั้งใจนะครับ ก็ตั้งใจไว้ว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีที่อยู่บนกระบอกเสียงกระบอกนี้จะถูกเก็บรักษาอย่างดีที่มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะครับ
ค่ะอืม
ครับ ซึ่งจะมอบให้กับอาจารย์อัศดาวุฒิสาคริกหรืออาจารย์เอของเรานั่นเอง
ผู้บรรเลง
นะครับ ผู้บรรเลงนะครับเพราะฉะนั้นผู้บรรเลงก็ควรจะมีเสียงบรรเลงอยู่คู่กันที่มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะครับ
เพลง ว้าว